สวัสดีครับแล้วพบกับ Bei.likechicken อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ มันก็มาต่อ อี พี สองนี่แหละทุกคน นี่เรากลับเข้าไปดีกว่าทุกคน
อ่าทุกคนนะออก
ให้ออกไป
ออก
สามสองหนึ่งเลยซอมบี้นับสิบวิก่อน
หนึ่ง
สอง
อันนี้อันนี้ตัดต้อง
นี่นะครับ
ไปไปเข้าเลยไปเข้าเลย
กำลังเล่นซ่อนแอบนะครับทุกคน
พี่ต้ากับพี่ต้ายังอยู่ตรงนั้นเลยอีกเหรอ อ่ะลงไปแล้วอะไรเรามาช้ากว่านายน้องไปนาย
ไป
เฮ้ยรอตะกล้องด้วยไป รอตะกล้อง กินชานะ
ผมนะครับผมแพ้แล้วนะครับทุกคน ลงลง ไปลงนู่นลงนู่น ลงนู่นลงนู่น ลงนู่นดีกว่า เนี่ยทุกคน เราก็จะมา ลงนี่นะครับทุกคน นี่ เฮ้ย เอื้อ วันนี้
เตะบอลเมา
เออ
เตะบอลเบา
เตะบอลเบาเตะบอลเบาทุกคน นี่เข้ามาในห้องห้อง ห้องเขียว
ถ้า subscriber เป้ยถึงสองร้อยครับเราจะทำเอ่อเอ่อทัวร์ทัวร์ทั่วไทยฮะถ้าถ้า subscriber เป้ยถึงสองร้อยฮะ
วันนี้นะครับเราก็เราก็จะมาดูทิมมี่ทิมมี่เซฟบอลกันนะครับทุกคน
หันกล้องด้วยหันกล้อง
นี่ครับเซฟไม่ได้เอื้อ เซฟได้อีกนะครับ เซฟไม่ได้นะครับรอดดาวทีนึง เอื้อ หลบแบบดิจิตอล
บอลหาย
บอลยิงเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับ เอื้อ
เอาไปโอ้ย
จริงเอ้ย เอื้อ แต่ไม่โดน แต่มุม เอื้อ ครับทุกคนเราก็จะ เราก็จะจักรยานอากาศนะครับทุกคน
จักรยานอากาศไป Alright, attack, attack, attack. มาเกี่ยวมาเกี่ยวมา เอามา เฮ้ย อย่าอย่าอย่า pass pass เฮ้ยคนดูเขาดูไม่รู้เรื่องวะเนี่ย
ไม่รู้
เขาเป็น pass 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 Penalty kick. Penalty kick. Kick.
ตัดกันไปอีกฝั่งหนึ่งของกล้องนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สามนะครับ สวัสดีครับมาต่อใน อี พี สามอีกแล้วเฮ้ยต่อกันใน อี พี สามแล้วนะครับทุกคนเนี่ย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 เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งกล้องมานะครับ นี่
Hello guys, today we are gonna find a uh, I don't know what the fuck is it.
ทิมมี่ดูทิมมี่เซฟบอลนะครับเออเออ
อย่างมันน่ะเฮ้ย
ชน ปูมเลย
มันแบบมันมากเลยอะทุกคนเนี่ยนะ
นี่นะครับ โอเค บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดช่องเป้ย likechicken นะครับทุกคนให้ถึงหลายๆ sub นะครับทุกคน บ๊ายบาย